สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาตรวจ นี่น้ำยา เดี๋ยวลองตรวจกันดู คือซื้อมาเยอะมาก ไม่ได้เป็นไรนะ ตรวจเฉยๆ เดี๋ยวเราจะมาลองแทงกัน ต้องยังไงก่อนนะนี่ เราก็จะต้อง ฉีกออกมา คือก็ตรวจบ่อยนะทุกคน แต่ว่าพอมันจะเริ่มตรวจเนี่ย นี่นะ ก่อนที่เราจะตรวจนี่เราต้องฆ่าเชื้อโรคก่อน ต้องพ่นให้เรียบร้อย นะครับ นี่ลูกศรนะครับทุกคนนี่ ทางฝั่งนี้ ฉีกอึ๊ด นี่ เดี๋ยวเราเรามาลองใส่น้ำยากัน
อืม
เอาให้มันเต็มขีด
Okay.
ทุกคนมันจะมีขีด จะทิ่มละ เอายัง
หนึ่งสองสาม
เขาบอกให้
อ่ะเร็วๆก๋วยเตี๋ยวข้าวไก่รออยู่
บานมาแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม เอ้า
ขอทำใจแป๊บนึง <laughs> คือมันมันไม่ใช่ครั้งแรกนะทุกคน
มา เดี๋ยวแย่ให้
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวยายเองก่อน เอาจริงละ
Okay.
โอ้โหคัน
อื้อหือลีลาจัด
ต้องอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยนะ เนี่ยนะ
อืมเข้าไปอีก เข้าไปอีกเข้าไปอีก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 
อ๋อ
อีกมันยังไม่สุดเลยอีกอีกได้อีกไหม โอ้โหเหลือตั้งครึ่งไม้
พอ
อีกครึ่งก้านเข้าอีก เข้าไปเข้าไปอีกอีกยังไม่ถึงครึ่งก้านเลยเข้าไปอีกเร็ว เร็วได้อีกไหม
ได้ไหม
เอาได้อีกไหมถาม ออกมาได้แล้ว
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า โอ้ย สบายมากทุกคน
น้ำตาไหล
ตอนนี้เราก็ตรวจกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จุ่มมันเลย แล้วก็บีบบีบมันกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ มันจะมีพวกคราบหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ
สารคัดหลั่ง
เห็นไหมเนี่ยโอ้ย อึ๊บเสร็จแล้วเราก็ลูบสามหยดนะครับ หนึ่ง สอง สามเอ้ย ทุกคนตอนนี้ตัว C ขึ้นมาแล้ว
Okay.
นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็สิบห้านาทีผ่านไปแล้วนะครับนี่ มาดูผลการสิบห้านาที ได้อยู่ยังขีดเดียวอยู่สิบห้านาทีผ่านไปก็ยังขีดเดียวอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารออีก สิบห้านาทีก็เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วมาดูผลกันอีกทีนึง ว่าจะขีดหรือสองขีด
สิบห้าบวกสิบห้าเท่ากับ
อืม
ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ศูนย์ลบหนึ่งเป็นสอง
อืม
สองเป็นเออหาสิเออถูกแล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรอาการตรวจวะเนี่ย ฮะมันเอง
ก็ไปให้กันเห็นว่ามันถูกหรือเปล่าตัวเลข
อ๋อคือเรียนเรียนมาแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ย
อืมโอเคยังไงนะเอาใหม่
ห้าบวกห้าห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ศูนย์ลบหนึ่งห้าเป็นสองสองบวก
อืม
สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม
อืม
เท่ากับสามสิบเออ
เข้าใจไหมทุกคน มันคืออะไร
อืม
ช่วยใครเก่งเลขช่วยบอกหน่อย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสิบห้านาทีนะครับ ว่าที่ตรวจไปเนี่ยวันเนี้ยที่ตรวจไปเมื่อ เมื่อกี้อ่ะผลน่ะจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลตรวจอ่ะจะขึ้นกี่ขีด
สามขีด
นี่มาแล้วขีดเดียวนะครับ
Some people say
คือ
that I'm
เดี๋ยวเรามา บอกความรู้สึกกัน <coughs> มาคุยความรู้สึกตอนตรวจ
ฮัลโหล
จะได้คุยไหมเนี่ย
ไงไง
คือ คือปกติเนี่ย ก็ตรวจมาหลายรอบแล้วนะ
ครึ่งชั่วโมงตก
มันก็ยังเสียวอยู่ตอนที่ มัน อะไรแหย่เข้าจมูกอะมันรู้สึกแบบ
จับจึ๊กทำอะไรเยอะแยะ
เสียวๆแต่มันไม่เจ็บนะ อ่า มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันพูดไม่ถูกอะ คือมัน มันกึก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 เวลามันหมุนเข้าไป แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นแทงอ่ะผมว่ามันน่าจะเจ็บ คือถ้าแนะนำนะตรวจตรวจเองดีกว่าตรวจเองเนี่ยเราจะรู้จังหวะว่าเอ้ยอ่าเวลาเราจะต้องเสียบเข้าไป มันเข้าไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีจริงๆไม้มันจะมีขีดบอกว่าเออเสียบถึงระดับไหนเราก็จับช่วงเกือบเกือบขีดแล้วเราก็ค่อยๆดันเข้าไป จนให้มันเกือบเกือบถึงขีดแล้วก็ค้างไว้ มันจะมาเสียวตอนที่เราขยับคือมันต้องมือนิ่งๆอ่ะตอนหมุนน่ะคือถ้าเราไปหมุนมันแรงปุ๊บเนี่ย
สามวิ
มันเจ็บนะแต่ถ้าเรามือเรานิ่งๆแนะนำกั้นหายใจแป๊บเดียวปึ๊บแล้วเราก็ค่อยๆหมุนไปประมาณสัก
สองวิ
ห้า ห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยเออที่ที่เห็นที่เขาแนะนำกันมานะ <coughs> แล้วก็พอหมุนเสร็จเนี่ย แล้วก็ค่อยดึงออกมาอย่าพยายามอย่าไปแบบเสียบแรงๆแล้วก็ดึงกระชากมันจะเจ็บเนาะ อันนี้ก็คือ เรามา รีวิวกันว่าเฮ้ยเวลาเราตรวจเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอเค
อันนี้คือตัวจริงหรือตัวปลอม
ตรวจจริงๆสิ
อันนี้คือตัวปลอม
เนี่ยเวลาเขาตรวจกันเขาตรวจอย่างนี้นะ
ไม่รู้ไม่ตรวจ
<laughs> ดีแล้วตรวจไหม
ไม่ตรวจ
ไม่ตรวจเราต้องไปข้างนอกเราต้องทำอะไรถ้าเราไม่อยากตรวจ
ไม่ตรวจ โอ้ ยใส่แมสล้างมือบ่อยๆอีกแล้ว
ใช่ ทำไงบ้างใส่แมสล้างมือบ่อยเปิดแมสตรวจด้วยนะกลับมา โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บายบายบายบาท
ย
Multiple gunshots lit a block, the fun stopped. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped. Cameron last night, two kids shot, while the whole block.